นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับวันนี้จะมาบอกวิธีการทำค่า Cri 50 ขึ้นไปนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าเกมนี้ค่า Cri ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็ค่า Cri ก็มีหลายตัวละครที่ใช้เยอะนะครับ อันดับแรกเรามาที่ค่า core เลยครับสำหรับอันนี้ผู้เล่นใหม่นะเพราะว่านี่มีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมี core ที่เราใส่เป็น2ชิ้นเห็นไหมครับมีผ้า cri rate แต่ว่าตอนนี้จะมีแค่ core เตาหลอมซึ่ง core เตาหลอมตอนนี้มันจะมีแค่ม่วง2ดาวนะคือถ้าเทียบกับ core ทอง2ดาวเนี่ยพลังห่างมากเลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ลำดับต่อไปก็คือ core ซาตานซึ่งยังไม่มานะถ้าเกิดมาเนี่ยเราใส่2ชิ้นก็จะบวก cri rate 12% ซึ่งอันนี้สำคัญนะครับ ต่อไปก็คือการหา option นะครับ แต่นี่มีขออนุญาตแนะนำว่าเพื่อนๆต้องหาเป็นออฟทอง2ดาวนะครับ1ดาวกับ2ดาว2ดาวมันจะออก option รองเยอะกว่านะครับของหมีเคยได้สูงสุดคือ 8.6 นะนี่ 9.1 9.1 เห็นเพื่อนหมีบอกว่าได้สูงสุดคือ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเรามานั่งวิเคราะห์กันจริงๆนะสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดออฟแม็กเนี่ยเท่ากับว่า cri rate 10% ใช่ป่ะ6ชิ้นก็คือ 60% นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือการจะได้อย่างนั้นยากก็เอาแค่ 9% ก็ได้ 9% 6 ชิ้นก็เป็น54% ถูกไหมครับ 54% ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใส่คอนี้ซาตานอีกอนาคตเนี่ย 12% 54บวก12เป็นเท่าไหร่นะกูยิ่งตกเลขอยู่นะ52เอ้ย54 54บวก12ใช่ไหมเป็น66นะครับถ้าบอกว่าถ้าเกิดคอซาตานมาแล้วก็เกิดเพื่อนๆได้ค่า cri rate เนี่ยจาก option พวกนี้ ก็ จะเป็นในส่วน 66% นะครับซึ่งมันก็คือเยอะมากแล้วถูกไหมก็เกือบๆก็ยิง2ก็อาจจะติดสัก2สัก1เลยนะ แล้วก็เพื่อนๆควรจะหา option ที่อะไรครับนอกจาก cri rate เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามหาพวก cri damage ด้วยครับให้มันสอดคล้องกับตัวละครด้วยนะได้ค่า cri damage แล้วก็ อีกออฟหนึ่งถ้าเกิดจะเพื่อนๆจะเอาให้แรงกว่านี้เพื่อนๆก็ต้องไปหาค่าโค้ดกับค่าแรงนะครับค่าโค้ดก็คือพวกปืนนี่ ปืนนี่อะไรนะลูกซองแล้วก็ปืนน้ำแข็งนะครับ close range ก็คือค่าที่ปืนยิงไม่เกินเดี๋ยวมีเปิดตรงนี้ให้ดูดีกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่บางคนเขาไม่รู้นะ นี่ close range นะครับ กดไม่โดน เห็นไหมระยะโจมตีภายใน 8 เมตร ก็จะเป็นปืนลูกซองกับปืนน้ำแข็งนะครับ ปืนหมัดรู้สึกระยะ 9 เมตรนะ ต่อไปเป็น long range นะครับ ตั้งแต่ระยะ 8 เมตรขึ้นไปก็แทบทุกปืนเลย M16 ปืนไฟ ปืน Gatling ปืน sniper ปืนไฟอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ปืนหมัดก็คือระยะ 9 เมตร ก็ต้องใช้เป็นค่า long range นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆจะต้องหา op อะไร ถ้าจะเอาแบบแรงสุดสุดโต่งเลยใช่ไหมก็เอาเป็นค่า cri rate แล้วก็ cri damage แล้วก็เอาเป็น long range อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ เพื่อนๆต้องดูปืนด้วยปืนไหนที่เพื่อนๆใช้แล้วก็เอา core ใส่ให้ถูกนะครับ แต่จริงๆเอาแค่ค่า cri rate ให้มัน 9% ทุกชิ้นแม่งก็โหดแล้ว เอาจริงๆนะ เพราะเรายิงติดแล้ว cri ทุกดอกก็คือจบเลยถูกไหมครับ อันนี้ก็พูดในส่วนที่ว่ายังมี core ที่ยังไม่เข้าด้วยนะครับต่อไปก็คืออะไร ต่อไปก็คือการใส่อัญมณีนะครับ การใส่อัญมณีเนี่ยมันจะมี option อยู่เดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปดูตรงนี้นิดนึงครับ นี่หลอมอัญมณีนะ หลอมอัญมณีนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเกิดสมมุติเรา craft มาเนี่ยมันจะเป็น critical มันจะมีโอกาสออก critical ออก pen แล้วก็ debuff damage bonus นะครับ แล้วก็ นะแค่นั้นแหละ3ค่าเนี่ยแหละ ก็ให้ก็อันนี้สมมติเอาหัวก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีก็จะได้เป็นของขั้นสุดครับ ก็คือของทองนะ และมันจะสุ่ม option ออกมา ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ค่า cri rate เนี่ยมันจะได้เยอะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเพชรเล็กๆใช่ไหมเป็นเพชรเล็กเป็นเพชรขั้นต่ำเนี่ยหมีได้อยู่ มันจะได้แค่ 2.5 นะ ซึ่งยังน้อยอยู่ นี่เห็นไหมครับ ค่า cri rate 2.7 นะ เอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปสุ่ม เพชรขั้นสุดยอดเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันสุ่มออกมาเป็นค่า cri rate เพื่อนๆจะได้เยอะกว่านี้ครับ ก็คือเอาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากเลย ก็คือให้สุ่มเป็นค่า cri rate ทั้งหมด 4 ชิ้น ก็คือ 2.5 4 ชิ้นคือ 10% ถูกไหมครับ ทีนี้ก็คือ 66% บวก 10 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 66% บวก 10% ก็จะกลายเป็น 76% นะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็ยิงติด cri ทุกดอกแล้วอ่ะเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ ที่แบบคืออันนี้มีคำถามคนมาถามหมีเยอะมากเลยนะว่าเฮ้ยค่า cri rate พี่หมีหาจากไหนพี่ เผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วเจอกันนะครับ และอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ที่เหลืออยู่น่าจะเป็นไกด์ตัวละครแล้วแหละ ว่าตัวละครมันจะมี2ตัวละครมันจะมีทั้งหมด3สายใช่ไหม หมีก็จะทำเหมือนจิงโจ้ที่หมีเคยทำมาแนะนำวิธีการทำทุกอย่างเลย อย่างเช่น ปืนนี้ใส่คอนี้ใส่อะไร เอางี้เพื่อนหมีให้เพื่อนๆเลือกเลยละกัน เพื่อนๆอยากให้หมีทำตัวละครตัวไหนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยใครพิมพ์ก่อนหมีทำให้ก่อนโอเคไหม ใครพิมพ์ก่อนทำให้ก่อนเดี๋ยวมีกะว่าจะทำทุกตัวแหละเนี่ยแม้แต่พระเอกกับมาโก้ก็จะทำทุกตัวไม่ต้องห่วงนะครับแต่อย่างที่บอกคือเพื่อนๆอยากให้หมีท่านเริ่มตัวไหนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวหมีจัดให้เลยนะครับอันนี้ตอนนี้ทำจิงโจ้ไป1ตัวเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วเจอกันนะครับผมอาดองอาดองอาดอง ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะอันนี้คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้ง69แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี40 บาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด6คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ6ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ6แทนคุณเอกเคแซนะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด7เกมและอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ